มะเขือเทศ กินกับขนมปัง ปาปริก้า ไข่ต้ม เนย บักแตง ที่จริงมักอะโวคาโดอยู่ แต่ว่าไม่ได้ซื้อสลัด เครื่องเคียงกับขนมปังจ้ะ แล้วก็ต้องทาเนยก่อน อันนี้เขาทำสำเร็จมาแล้วล่ะ แต่แม่เอ็มม่าจะเพิ่มจ้ะ อันนี้ชีสบ่เป็นจะแซ่บอะแม่เอ็มม่าจะเพิ่มจ้ะ เห็นอะไรอยู่ข้างหน้าไหมคะ น้ำทะเลรส จะต้องกินขนมปังก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำทะเลมันจะคืนต้องรีบกิน ทำเวลาเนาะจ้ะ ไข่นี่ ไข่ออร์แกนิกเด้อนี่ ของน้องกล้วยเอาให้นั่นละ สาวสระแก้ว มีดอยู่หลังรถที่ขั้นไปเอา อันนี้มันเป็นมีดพลาสติกเนาะ มันปาดไม่ค่อยเข้านะ วันนี้แม่เอ็มม่าเป็นคนสวย แต่ว่าอาจจะกินมุมมามหน่อยนะวันนี้ เพราะว่ามันไม่ได้เอามีดมาปาดไหมเนี่ยไข่นี่ก็ไม่ได้ปาด ไม่ได้เอาเครื่องมาหั่น เอามีดมาหั่น เอาแนวหั่นมาผิด ว่าสิบ่ได้ไปเอามีดก็สิไปเอาคือเก่าเลยพี่น้อง เอากาแฟน้ำ เอากาแฟก่อน แต่ว่ามีดคือสิบ่เอา มาแล้วจ้า กินขนมปังมันต้องมีกาแฟเนาะ แล้วฝรั่งตอนเช้าก็จะกินนมนะ บางคนก็กินน้ำส้ม ขนมปัง ขนมปังธัญพืชเห็นปะเนี่ยธัญพืชเต็มเลย มันเป็นขนมปังที่แบบว่า เขาจะเอาทิ้งแล้วพี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นนะ เขาจะเอาทิ้งจริงๆ แต่เราไปซื้อในราคาถูก คือมันยังไม่หมดอายุ อาจจะหมดวันนี้เราซื้อมาแล้วเราต้องกินเลย แล้วอีก2 วันจะหมดอายุ เขาก็จะขายของเขาออกไป เขาพรุ่งนี้เขาถึงจะทำอันใหม่มา สิไหมพี่น้อง เห็นไหมไอ้มามีเวลาจะทำคลิปอยู่ ว่าซื้อยังไงราคายังไง ถึงได้ราคาถูก สมมติว่า100 กว่านี้ละ105 130 140เราอาจจะจ่ายในราคาแค่40นี่พี่น้อง แค่50ไม่เกิน50คือคนขายก็ดีกว่า เอาไปทิ้งให้เป็นอาหาร เอาไปบดเป็นอาหารปลาอาหารอะไร คือหรือบางคนก็ทิ้งเศษอาหารไปเลยเสียก็มี คนซื้อก็พอซื้อเพราะว่าของมันไม่ได้เสีย เพียงแต่เราได้ของถูก มันไม่เสียอีกแค่2-3 วันเขาก็ได้ของถูกนะพี่น้อง เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปอยู่ เพราะว่าถ่ายคลิปไว้เยอะแล้วแต่ยังไม่มีเวลาทำ ที่จริงซื้อมากินได้เลย มันเป็นอาหารเช้าอาหารเที่ยง ของคนนอร์เวย์แต่ว่า กลัวไม่อ้วนพอก็เลยทานเนยเพิ่มจ้ะ กาแฟฮ้อน กินอาหารเสร็จแล้ว เราก็ลงมาเขี่ยเลยจ้า โอ้ย เขี่ยเขี่ย เขี่ยหอย ดังก๊อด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 อยู่ มาเขี่ยก็ได้เลย เอาเก้าอี้มานั่งพร้อมได้มื้อนี้แต่ว่าเก้าอี้ต่ำโพด อันที่สูงเนี่ยอยู่ในเรือบ่คิดว่า อ้าวเปลือกมันเนาะนั่น นี่ เห็นไหมจ้า สอง ตัว ทั้งขู่น้อยขู่ใหญ่มาได้ไหมเนี่ย หอยอัน ตะลับก็หลายหลาย หอยเนี่ยพี่น้อง หลายคักหลายแน่ โทรไปส่วนมะลิน้อย มะลิน้อยจักสิมาบ่มาบุเนี่ยข้างล่างเป็นทรายดำใช่ไหม หอยมันก็เลยจะเป็น สีดำผสมขาวจ้ะหอยแครง นี่ตัวเล็ก มันอย่างเนาะนกนี่เอาอยู่ เก็บอีกอย่างเนาะ ตีกันบอกเออเออเออ ร้านเป็นนกของประเทศนอร์เวย์เนาะนอร์เวย์เขาเจ็บเออเขาก็เลยว่าเอ้าเอ้านกก็เลยแย่งอาหารกันก็เลย แย่มแล้ว สวบกันมันก็เลยเจ็บมันก็เลย ร้องเอ้าเอ้าเนาะ <laughs> เอ้าเอ้า เห็นน้ำเดียกบ่พี่น้องบ่รู้ว่าเป็นหอยเสียบหรือหอยแครงบ่ได้น้ำเดียกนี่น้ำพุ่งเมื่อกี้ จะโดนแต๊บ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 แปลว่าใช่เลย ตรงนี้ใช่เลย อู้หูย คักแท้วะหน่วยนี่ คุณน่ะ หาแล้วก็ล้างเลยตรงนี้เลย โยนลงนี่เลยโอ้ยสองตัว โยนลงบ่อเล็กนี่เลย ได้ล้างหอย ไปในตัวเนาะจ้ะ โอ้ย ไม่ใส่ละโอ้ยเปลือกมัน อันนี้ตัวมันอยู่นี่ อากาศดี นี่ ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ เปลือกที่เหลือจากนกกินบ่เนี่ย เนื้อเข้าเดสมอเล่เอง เห็นไหมเห็นน้ำทุกพุ่งไหม น้ำหอยก็พุ่งเด้อ ไม่ได้พูดลามกนะคือมันพุ่งเดี้ยขึ้นมา เราก็จะรู้เลย ว่ามีหอยอยู่ตรงนี้ บางทีถ้ามันไม่พุ่งเราก็โดนอย่างเงี้ย คาดเล็กโดน เราก็รู้แล้วว่าไม่โดนหอยก็เป็นก้อนหิน <laughs> หอยนี่เป็น 95% นั่นแหละไม่ใช่ก้อนหินหรอก อีก5อาจจะเป็น โดนก้อนหินหรือว่าโดนเปลือก หอยแครง พื้นดิอยากส่งไปให้ คนที่เมืองไทยญาติที่เมืองไทยกิน จังเลยนี่ โอ้สองหมากเลย สงสัยผัวเมีย อาจจะกำลังทำกันบ้านอยู่เนาะ แม่เอม่าก็ไปรบกวนเขา เขากำลังมีความสุข อย่าให้บาปนะจ๊ะหอยจ๋า <laughs> บอกให้ลูกมาแม่มานำพี่น้อง สงสัยอันเพิ่นมันแต่ว่าบ่เอาทางมาสิเป็นมาหาซอยแม่เอม่าซื้อเพราะว่ากะหาน้ำกันกินน้ำกันคือเก่าทำไมพี่น้องพุ่นน่ะ ไขมันสิประโยชน์บ่เนาะหลายคนจอย <laughs> โอ้โหเก่งจังเลยวิ่งได้ตั้งไกลเนี่ย หอยตลับหอยเสียบอุ้ยพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งพี่น้อง ลงเยอะไงแล้วว่าอยู่ หลายหลายพี่น้องหอยแครงก็ได้ ไปแจใดแจใดก็เต็มนึง เนี่ยพระเจ้าเงียบๆฟังเสียงเนอะ ฟังเสียง อาจจะได้ยินบ่ชัดจ้ะแต่ว่าแม่เอม่าได้ยินชัดเพราะว่าหยังหอยเสียบเนี่ย เพิ่นแบบ อ้าปากแล้วก็หุบปากอ้าปากหุบปากนะเห็นบ่เพิ่นก็เลยดัง น่ะ น้ำพุ่งแรงจังเลยอ่ะตัวเองใส่เป็นผู้ตัวผู้ปากประมงบนคุณ ตอนนี้นะครับสารคดีใต้น้ำกำลังจะดำเนินรายการวันนี้เราพาเที่ยว ทะเลนอร์เวย์มารีมาเปิดคลิปให้ป้าเข็มคนสวยหน่อย เอาเปิดคลิปแน่
สวัสดีค่ะมาพบกับแม่พี่เอ็มมาด้วยจ้ะ
เอาอีกครั้งหน่อยมันได้ยินไม่ชัดนะเอาใหม่
อย่างนี้มาลิ ดูมาสวัสดีค่ะมาพบ
เอา
กับแม่เอ็มม่าด้วยค่ะโยโย่โย่
โอเค สวัสดีค่ะมาพบกับแม่พี่เอ็มมาด้วยจ้ะ
โยโย่หน่อยสิ โอ้ย แต่รอได้แม่เนาะ มัน
แม่มันอินในเฮียน
จกเอาลูกจกเอา
แม่ให้ยัง
หื
Hei.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 เปิดคลิปให้หน่อยสิไม่เปิดเหรอมารีเปิดแล้วไม่เป็นไร
Du kan jo bare putte i lomma.
บอมันจะเปื้อนนู่นใส่กระเป๋าตัวเองมาป้าเข็มจับมือไหมหรือจะเดินเอง พาเด็กน้อยมาเช็คเกาะนี้ก่อน
Husk på, det er veldig bra.
จับมือเหรอ โมเวนตามามานะคะ
Ha.
เวนโดเวนตาบ็อกซ์นะคะ
Er det
มันจะลื่น หนูขึ้น
Er det en fisk? Å ja, man ligger greier sjøl.
เอา โอ้ยไกลเลยเชียว ตี
Eller nei, man må holde.
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็บ่ได้
อะไร
อะไรคะ
อะไร
สิอะไรได้ไง
Man ligger bare går vanlig.
ไป เนี่ยบ้าน
En ørn.
นะเห็นบ่อันเยี่ยวมันเอาอัน
Da det er sommer, kan vi da bade da?
ฮะ
Kan vi bade her da det er sommer?
ยาโพเลอร์ดักวิ
Da kan vi stå her, kan vi hoppe nedi der.
ดฟีนหวาวิดถ้ามีแดดนะลูก เอามานี่เอม่านายอิเช อินสกุกเอ็นดาวิสโกรุน
Ja, men skal ikke vi inn i skogen?
นายวิสโกเซนาดะ วิสโกชักรุนเฟิร์ส โกดันนะ ไรยาดะเซบาสเตียน
En and!
ยา น่ะไปแล้วเป็ดน้ำ พาเด็กน้อยเช็ค เกาะ ไข่เหรอ แต่ว่าอึนกเยอะเยอะเอม่า
Oi, det er litt knakke.
รอน้องด้วยสิลูก น้องยิ่งตัวเล็กอยู่ น้องยิ่งไม่ค่อยพูดขี้อาย เกาะน้อยๆอันนั้นนะ เห็นเปลือกนะเปลือกพวกนกเอามากินหอยเจ๊กนะ เห็นบ่หอยเจ๊ก ที่มันติดก้อนหินจับก้อนหินแน่นๆนะ นกก็มี ความสามารถใช้ ปากยาวๆ สีศพยาวๆเอาออกมาได้ ตรงนี้นกอันมาอาบน้ำเห็นมั้นี่ นี่นกมาอาบน้ำ เหม็นเหม็นน้ำก็สกปรก นกมันมาเล่นน้ำตรงนี้
Nei.
ไปโกรุนเพื่อกับเอ็มมา ช้าๆมารีบมันจะล้มลูกไม่ต้องรีบหรอก นะ พี่น้องมันบินออกเมื่อกี้นกแม่เอ็มม่าคิดว่ามีไข่อย่าวิ่งอย่าวิ่งนะลูกเดี๋ยวมันจะเหยียบไข่ เพราะว่าตอนนั้น
ไปอยู่ไหน
ปีก่อนนี่แม่เอ็มม่ามามีไข่ ขั้นจะได้โซ่แหวะ
เอ็มมาจะไป
มีไข่อยู่บ่วะ
ไม่มี
ไม่มีแค่นอน บอโซ่แหวะ
โห โอ้ยเสร็จแล้ว
พอดีข้ามมาทูน่านเห็นไหม แล้วข้ามมาทูโอนเซนไว้ตัว ยาสุดพี่น้อง มีกี่ใบ อ๋อสองใบเดี๋ยวคนทิ้งมาทิ้งมาดีมิสดิ โอ้สตูน
Holde den. Hallo! Tør ikke.
อันนี้รังแรกเลยจ้ารังนกเป็ดน้ำแรกมีสองไข่ มา มันบินอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอลูกมา ไม่มีแล้วล่ะอันนั้นมันเป็นผัวเมียลูกไม่มีแล้วล่ะแม่ว่านะ เป็นผัวเมียกัน
มันกลัวแล้วเราต้องไป
เออเราต้องไปเดี๋ยวก็มาอีก
เอ็มมาลุก
รังที่สองมีหกหมากมันจะใหญ่กว่าไข่เป็ดน้อยนึง อันนี้มีหกหน่วย เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเรามาแบบนี้จะเป็นการรบกวนเขาหรือเปล่าแต่คิดว่าเป็นแน่นอนจ้ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาหาไข่อีกหรือเปล่าคิดว่ามานั่นแหละ <laughs> นี่ก็เนอะ ก็คืออยากศึกษาธรรมชาติเนาะธรรมชาติเกี่ยวกับ สัตว์ร่วมโลก
Matteo L.
บ้านบักลายหนึ่ง บ้านเอียงฮือนกเหยี่ยวว่ะ แล้วก็มีเปลือกไข่เต็มพี่น้องฟักตัวออกมาแล้วที่แม่เอ็มม่าบอก
Eller
เพื่อนเหรอ
det er Matteo.
โอ้
Matteo!
หมูมะลิเขาพาหมามาเล่น
Ikke Matteo!
นะ อ๋อ
Det er ikke Matteo.
ไป เห็นขนไหมนะขนนกอ่ะ
Herregud.
นี่ละกู
Så artig.
Ja, artig. Så då, det er flokedø, eller, Sebastian?
Her
Ja.
เหยี่ยวแคท1 2 3 4 5 6 6ตัวอยู่บนยอดไม้แต่พวกเราไปเมื่อกี้เป็นบินนี่ลงมาแล้วจ้ะให้เจ้าเบิงเด้อไอแคท ได้บักลายหนึ่ง หอยตรงนี้ขาวจริงๆนะพี่น้องเพราะว่าเป็นเพราะทรายเนี่ยอู้แต่ล้างเนาะแคทเนาะคงขาวสวยมากเลยอ่ะ หอยคนนี้ก็ขาวเหมือนกันจากคนหาเนี่ย
แหล่ ขาวแต่หอยแตะแหล่
มะลิน้อยกับซูบาสเตียนเอมม่าไปหาเล่น สถานที่เล่นทั้งพุ่นและจากสถานที่เล่นฟรี ปล่อยให้ผู้เฒ่าหามา อันนี้ค่ะหาหอยจ้ะพี่น้องสังเกตน้ำทะเลเห็นไหมน้ำทะเลเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็จะย้ายมาเนี่ยย้ายมาทางกล้องอีกน้อยนึง แม่เอมม่าก็ชอบท่านี้มากจ้ะท่าก้มเก็บหอยเห็นไหมเนี่ย ก้มเก็บหอยเขี่ยหอยก็ว่ากันไป คนหนึ่งเอวไม่ดีแคทเอวไม่ดีก็เอาตังมานั่งจ้ะแต่แม่เอมม่าเอวดีชอบท่านี้จ้ะ เดี๋ยว อุ้ยพี่น้อง ไอ้แคทว่าเข็มตัวอะไรอยากนั่งทับจังมาสั้น หอยเขาเรียกอะไรนะแคทหอยกาบหรือหอยอะไรนะ
ส่งมาให้กูกูรับหมด
<laughs> เนี่ยมันยังน้อยๆอยู่บ้านใหญ่ไม่เอาเขาหรอกไม่เอามันหรอกจ้า <laughs> เนี่ย ตัวใหญ่แม่มากก็เคยเห็นได้แต่ว่าบ่ได้กิน เพราะว่ามันหน่อย อันนี้แม่เอม่าปวดเอวแล้วจ้ะ เริ่ม เก็บหอยกองไว้แล้วก็เอามาหอยมาโชว์ อันนี้หอยกาบจ้ะหอยกาบรุ่นกลางแล้วก็รุ่นเล็กคือยังไม่โตนะจ๊ะคือเอามาให้เบิ่งเฉยๆเดี๋ยวแม่เอม่าก็จะเคลี้ยงทิ้งแล้ว ย้ายที่ นี่ นู่นหันไปทางโน้นทีนี้ไม่กล้าหันตูดมาทางกล้องจ้ะ <laughs> หาหอยกระมวลพี่น้องมวลแต่มันกะเมื่อยเนาะทั้งมวลทั้งเมื่อยคือว่านั่นแหละ เห็นไหมน้ำทะเลมันขึ้นเร็วมากเนี่ยขึ้นอีกแล้วเนี่ยขากล้องแม่เอม่าเนี่ยโดนไอ้น้ำทะเล เกือบพัดไปมันถูกเนาะราคามันแบบมันเป็นขากล้องที่แบบว่าพกพาสะดวกพี่น้องเบาๆนะ เดี๋ยวก็จะได้ย้ายที่แล้วนี่ ท่วมขึ้นมาอีกแล้ว หาหอยต่อ
อุตส่าห์
ไม่ร้อนแล้วนะ
ปวดจริงเลยเข้าไปดูของไอ้เข็มเองแล้วกันนะ
ไม่มีเวลา
นี่
ดูคลิปกินโชว์อยู่
นี่
ว้าย
ไอ้นี่มันยังไอ้นั่นกับของเข็ม
มันทีแล้วมันใหญ่ด้วยเนาะ อันนี้หอยแครงฝรั่งจ้ะ วิธีหาหอยส่วนอันนี้หอยไทยจ้ะ <laughs> เขาบอกว่าให้ส่องนานๆอยู่แต่กลัว พี่น้องชาวไทยตกเนี่ยตรงนี้หอยขาวจริงๆ
กวาดทีได้3 ลูกเนาะ
นะโอ้ย ดังแก๊กๆเลยแมนโลดเตีย
อืม
แอบแอบแอบ
กางเกงกูขาดเป้าไม่ไหวค่ะ
ใช่ ถ้าขาดก็อาจจะมีเส้นได้ออกมา ได้ที่แบบว่าเย็บกางเกงอ่ะแค่ได้สีดำด้วยแหละ บอกขาดดอกขาดก็จะเซ็นเซอร์ดอกแต่ว่าถ้าลืมนี่ก็ไม่รับประกัน ล้างหอยล้างหอย
มันขึ้นก็ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วขึ้นเลี้ยวยังว่าน้ำนั่น ขึ้นบับบับเลยแล้ว
ไหนลูกกูนี่ฉันมาฉันจะไปช่วยเธอหาหอย
น้ำทะเลพอได้ขึ้นแล้วก็ขึ้นไว้ไว้พี่น้องเลย เนี่ย มันจะท่วม บูทสั้นแม่เอม่าเทลงเมื่อกี้นี่ บูทยาวก็มีหรอกแต่ขี้เกียจเปลี่ยน ไอ้แคทไปแล้วน้ำทะเลไล่แล้วอันนี้นี่หอยเน่าเห็นไหมนี่แต่ขี้ดิน
เข็มมาตรงนี้ก็
ตรงนั้นยิ่งเยอะใช่ไหม น้ำขึ้นแล้วต้องเปลี่ยนสถานที่ เห็นไหมหอยตรงเนี้ยมันขาวที่แม่เอม่าบอกนะ
ไม่เอาพ่อลงไหม
เหรอเอาลงเอาพวกลงก็จึกเลยใช่ไหม รองเท้าบูทปิวไปพุ่นแล้วจ้าเพราะว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน เป็นรองเท้าบูทยาวเพราะน้ำมันท่วมหวยเก็บบ่ได้บูทสั้น ไปเอารองเท้าบูทสั้นไปไหนรอด้วยจ้า น้ำไหลไอแคทอีกรอบสองรอบสามแล้ว ฮะ มีเบิดยังวะ ทั่วทุกอนู เทไว้ตั้งแต่ตอนน้ำทะเลบ้านได้ขึ้นพี่น้อง ดีเด้อย่างกายพอดีอ่ะไม่งั้นก็เสียดาย แรงอันช่วงนี้อันนี้จะมีหอยดำๆหน่อยตั้งแต่แม่เอม่ามาฮอดแรกๆพี่น้อง เทกองไว้ตรงเนี้ย เนื้อคู่กันแล้ว คงไม่แคล้วกันไปได้ <laughs> เพราะเราทำบุญรวมไว้ มวนบอแคท เธอจะไปไหน จะไม่ยอมเสียเธอไปนะฉันรักเธอ เน็ตกาแฟแถเพราะเราคู่กันพันนาพันนาพี่น้อง หาหอยสนุกสนุกทุกครั้ง แต่ว่ามันจะเหนื่อยตอนเรากลับนี่แหละพี่น้องเพราะหอยมันหนักหนักมาก วางไม่รู้กี่รอบถังน้ำก็จะถึงรถเนี่ย <laughs> ปลาดาวพี่น้องใส่นกเนี่ยเห็นไหมรอยเท้านกนี่ สงสัยสวบกินอยู่สวบไม่ได้มันเหนียว ปลาดาวงามเนาะสีมันสีสันสดใส กลับมาบ้านแล้วจ้า กลับมาบ้านแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องไปต้มหอยก่อนเอาหอยไปล้างหน่อยนึง
แล้วก็สปาเกตตี้ค่ะ
อ๋อทำสปาเกตตีเป็นข้าวแรงแล้ววันนี้วันอะไรนะวันพิเศษป่ะเขาได้ทำก๋วยเตี๋ยว ใส่ไก่ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะอ้าวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วใส่ไก่ทำไม ต้มหอย ต้มหอยอันจักหน่อยจะขึ้นไปทำก๋วยเตี๋ยวให้เอมม่า ไปหั่นเนื้อ บาแล้วก็ได้ขึ้นไปก่อนเด้อจ้ะ ไปเฮ็ดอันแล้วจังสิลงมาเบิงไปทำก๋วยเตี๋ยวให้เอมม่าก่อน นั่นเนี่ยล้างเสร็จแล้วจ้ะ มันก็เหมือนหอยแครงบ้านเรามากนะเห็นไหมเนี่ยเพียงแต่ว่ามันไม่มีเลือดแล้วก็รสชาติออกจากแบบแตกต่างกันน้อยนึงแค่นั้นเองจ้ะเนี่ยแม่เอมม่าก็จะให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็จะแพ็คใส่ถุงหรือแพ็คใส่กล่องแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซเวลาเราอยากกินหรือเวลาเพื่อนมาหาเราอยากตำซั่วตำอะไรเงี้ยล้างยากมาก10 กว่าน้ำน้องพี่น้องเพราะทรายมันเยอะ อันนี้ทำให้เอมม่าจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเอมม่าก็ชอบมากแต่ว่าต้องเอาเส้นมาม่าแล้วพอเส้นก๋วยเตี๋ยวบนบ่มัก เนี่ยก็มีทั้งกระดูกไก่ไก่บ้าน หัวหอมใหญ่ แล้วก็ ตรงรากของเซเลอรี่ รากของผักกาดขาว แล้วก็อีกอย่างในนอนั่นละสารพัดพี่น้อง เพราะว่าอันบริซื้ออันนั้นเนาะ บริซื้อ หัวผักกาดขาวนะแม่ เฮ็ดมาม่าให้เอมม่าก๋วยเตี๋ยวมาม่าก๋วยเตี๋ยวจะเส้นมาม่าเนาะเสร็จแล้วก็ทำลูกชิ้นด้วยจ้ะ ทำลูกชิ้นนึกว่ามีลูกชิ้นที่ช่องฟรีซไปเบิ่งแล้วบ่มีแหม เลยต้องทำเองลูกชิ้นสดๆก็ พี่ออยไปซื้อเนื้อ300กว่าต่อโลแม่เอมม่าแล้วบ่ให้เอา เพราะว่าซื้อไม่เกิน200กว่าก็พอแล้วเนื้อต่อกิโลเนาะ ได้ก็เลยให้ซื้อเนื้อหมูมา เด็กมันไปซื้อของ มันก็ไม่รู้ว่า เนื้อที่ถูก <coughs> ที่อะไรที่เราเคยซื้อมันเป็นแบบไหน จะไปเอาเนื้อเป็นแพ็คที่แบบว่าเขาหั่นนะพี่น้อง หั่นแบบว่าอย่างละ2-3 ขีดน่ะอันนั้นมันก็เสียค่าหั่นเสียค่าแพ็คของเองเนาะ ซื้อเป็นก้อนเนี่ยเขาแพ็คแบบเป็นก้อนกิโลกว่า2 กิโลกว่าแบบนั้นมันจะถูกอ่ะ ใส่ไปหาว่าเจอบ่แม่มากก็เลยขั้นส่งขอความกลับก็เลยบอกว่าซื้อหมูน่ะละมาเนาะ เด้ หมู <laughs> แล้ว นี้จะเอา นอกน้ำเย็นก่อนให้มันกรุบ อันนี้ดอกไม้ลูกชายกกซื้อให้แม่จะดอกไม้สวยๆนี่ลูกชายกกซื้อให้แม่เดี๋ยวจะไปใส่น้ำที่แจกันแล้วนี่ งามบ่จ้า ได้ดอกไม้สีหวานๆรูปว่าแม่มักดอกไม้แล้วก็ส่วนของน้องออยนี่ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันเหมือนกันจ้าคุณค่ะ
Ja, det kan gå.
ดี Ska du göra, ska du ge något mig där pappa du där? Oh my god. Pappa du där? ห่วยมันอย่างน้อยออย โอ้ <gasps>
Leva med power. Powerbank.
โอ้ power bank อ๋อ
นั่นพ่อกับออยซื้ออะไรพ่อใจนำ
เตี๋ยโอ้พ่อก็ปล่อยใจน้ำ อ๋อขอบคุณค่ะ
อืม มันบ่ต้องซื้ออยู่ไทยแล้ว
เออเนาะนักพ่อมามาค่ะ กระดาษงามเดี๋ยวห่อเนาะ
อืม
อย่างน้อยวันนี้ ว้าว เออ แม่มาก
อืม
ใส่อันอย่างอัน ใส่ดอกไม้หรือใส่น้ำ
ใส่หยังก็ได้
ใส่อย่างก็ได้ ขอบคุณค่ะ พ่อก็ให้แม่แล้ว แต่ว่าบบอกตีตีตีอันนี้คุณสาวให้ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะเอาต้องลาดึงก่อนบ่ลูก
ไหน
ได้เลย
เขาสิ รอแต่ละ
ซื้อใส่ออยซื้อยวน
Power
แม่รู้อยู่โอ้ยาพาวเวอร์ ว้าวกระเป๋านี่ออยมาจะใส่คืองามแท้
ห้องแม่
ของแม่ เอาแม่บ่รู้ดินี่ว่าแม่มีนี่ พอดีเลยแม่เอาใส่เวลาแม่เฮากลับเมืองไทย หรือเวลาแม่ไปเที่ยวนอร์เวย์ มากินเค้กจ้า อาบน้ำอาบทาแล้วแล้วเอาเอ็มม่าง่วงนอน
This is for me.
อันนี้วะ อัน
Thailand.
น้ำ หวานเรือจากอันคริสต์มาสนะเออ เรือ3 ขวดจ้ะ กินเลยมาก นี่ให้คุณสาเอาป๊าป๊า ก็ดูฮับรุส กินแล้วไปแปรงฟันนอนนะจ้าเอ็มม่า
มาอันนี้บ่มาเสิร์ฟน้องจะมาเฮ็ดงานใหม่ค่ะ
โอ้ย มีสมาร์ทนะบะ
แต่ว่าแม่
ดูอยู่เข้าใจอยู่
Er sulten ikke?
เออออยหิวมันเลยแซ่บ เค้กเนี่ยลูกสาวซื้อให้นะ พี่ออยซื้อให้แม่
Og Emma.
แล้วก็เอ็มม่าด้วย
Ikke sant, Emma?
ใช่ไหมลูก เอ็มม่าก็ซื้อให้แม่ แม่มาบ่มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะป๊าป๊าวินโลฮาแม่
Ha det. Nei.
เยอะ
Blir så mat.
อ่ะ ฮะ ไปเลยไหม เดี๋ยวมาง่วงแล้ว
มันไม่ต้องกินเหรอ
ง่วงแฮง จ้ะเก่งได้กินมาม่า
Fint
อันมื้อนี้วันเกิดแม่มาได้อจ้า Hvordan gammal er pappa? Jeg spurte Emma, mamma husker ikke, jeg mamma 45 eller 46. Hun bare tenkte. Ja, jeg tror mamma 45. Stemmer?
Det er helt riktig.
Ja, hun får hun husker det.
Nei.
Jeg vet ikke.
เออ
Oi,
Du er født i 78.
อ้อย Ja.
Da blir det 45.
Ja, nu jeg taler var gang i vet du. อันพี่อ้อยก็ให้อัน power bank ออกเงินก็พอว่าสั้นแล้วก็
Det var gave til mamma.
เออแล้วก็อีหยังก็เหรอแล้วก็เป็นคล้ายๆไม้เซลฟี่จักเม็ดอ้อย
Jeg kan love siden.
ก็แม่เส้นแต่บินด่าให้อ้อยเนาะโอ้เจ้าเพิ่นซื้ออีหยังบ่ว่าเพิ่นสั่งแล้วของขวัญบ่ทันได้มาว่าซั่นแม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
Jeg heier men
เออ
ta.
เอออ้อยก็เลยให้ซะก่อนว่าซั่นเพราะมันสั่งของเอานึกว่ามันซื้อไม้เซลฟี่ให้แม่เอ้ยบ่แม่นแต่วันนี้วันที่17เมษาเนาะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะมันเกิดก็บ่ได้ไปใส่ดอกไปงมหอยนี่ล่ะจ้ะ <laughs> งมหอยแครงนั่นล่ะ
เอาไป restaurang เลย
เออไปรีสอร์ทเมื่อวานร้านอาหารเมื่อวานนะ จากคลิปนี้ก็พอสำนี้แหละเนาะแม่แอมมาจะกินนั่นเค้กอันนี้ก็ในเดี๋ยวลูกสาวซื้อให้แม่แอมมาก็มักแต่ว่าเข้าเครื่องบ่ได้เด้อจ้ะเพราะปาดท้องขอบทอง คลิปนี้ก็พอสำนี้แหละเด้อจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายเมื่อยแห้งอยากนอนไปงมหอยเลยเมื่อย เห็นออยบ่อยู่หน้าต่างนั่น เห็นออยอยู่